การทำใจให้สงบมามีอานุภาพมาก ใจที่สงบเนี่ย ก็จะไม่มีการก่อเรื่องก่อราว กับตัวเอง หรือว่าก่อเรื่องกับเรากับผู้อื่นคำว่าสงบ สงบจากกิเลสทั้งหลายนี่เนี่ยความอยาก ความทะเยอทะยานไม่มี เนี่ยสงบภายในใจของเราเนี่ย มันสำคัญมาก คนเราทุกวันนี้ที่ทุกข์เนี่ยก็ทุกข์เพราะใจไม่สงบ ใจไปวิ่งไปข้างนอกไปใส่หาสิ่งต่างๆบางครั้งก็เกินกำลังของเรามาก ก็มีแต่อยากก็ดิ้นรนกัน เนี่ยดิ้นรนแสวงหา สุดท้ายก็มาเหนื่อยใจเจ้าของเหนื่อยล้า นี่ก็มาบ่นตัวตัวเองว่า บุญวาสนาไม่พร้อมบุญไม่มีอย่างนี้อย่างโน้นนี่ เห็นไหมทุกทีที่เราเคย เจอเพื่อนของเราเนี่ย ก็จะมีความบ่นแบบนี้แหละ ด้อยเขาเรียกว่าคนอย่างนี้ด้อยวาสนาบ้างอย่างนี้อย่างโน้นบ้าง ทั้งๆว่า เราต้องขับใจตัวเองพ่อแม่ให้ร่างกายเรานี่สมบูรณ์แบบดีแล้ว เออทำไมถึงว่าอย่างนั้น เราเกิดมาเป็นคนประเสริฐ มีร่างกายอันสมบูรณ์สามสิบสองอาการ แข็งแรงดีไม่ได้เป็นใบ้ตาบอด หูหนวก พิการไม่มีได้รับอันประเสริฐอ่าแล้วก็เอาร่างกายตัวนี้แหละพยายามทำความดีอย่างที่เราทำกันเมื่อเช้านี้ มาทำวัดสวดมนต์ใส่บาตรทำบุญทำทานมาเลี้ยงบุญของใจ ทำไปแล้วความสบายใจเกิดขึ้น เอ่อสร้างบารมีทานอันนี้สำคัญมาก คนส่วนมากเนี่ยไม่ค่อย ทำตรงนี้ ทำแต่ภายนอก ดิ้นรนข้างนอกมันจะลึกขึ้นมาได้ต่อเมื่อ เกิดความไม่สบายขึ้นมาในร่างกายพอไปหาหมอแล้วหมอค่อยมาบอกว่าเป็นโรคอย่างนี้นะโรคอย่างโน้นนะใจก็ตกทันทีเลยทีนี้เศร้าหมองเลยตายแล้วตายแล้วทำยังไงเนี่ยดิ้นรนกัน นี่ถึงจะมา นึกเสียใจทีหลังว่าโอ้ยตายทำ ทำแทบตายสุดท้ายก็มาเจอแค่นี้มันรู้ทันทีเลยใจใจนะว่า ก็ต้องเสียเงินเสียทองแล้วเพื่อจะมารักษาร่างร่างกายตัวนี้ เพื่อจะมาหายจากโรคป่วยไข้เจ็บนี่คือสัจจะความจริงนะไม่ใช่ว่าพูดไปแล้วจะทำให้เขา เกิด ไม่มีกำลังใจทำหาค้าขายไม่ใช่รับผิดชอบก็ต้องรับผิดชอบไปแต่ว่าเราต้องดูแลความเป็นอยู่ของเจ้าของด้วยสิ่งที่เรามีเรามีบางทีเราก็ฟังไม่ได้ยินได้ฟังมีคนมาตักเตือนสติเราก็ต้องเออ เออก็ใช่เนาะก็หาเวลากับตัวเองมาก อายุปานี้แล้วจะเอาอะไรก็นักกันหนา ตายเอาตายไปก็เอาไปไม่ได้ บางทีก็เห็นคนข้างๆเราตายเราต้องไปพิจารณาซะ มาเตือนตัวเอง ไม่ใช่ไปงานศพไปเฉพาะงานศพอย่างเดียวไม่ใช่ไปก็ไปเตือนตัวเองว่าเนี่ยเนี่ยไปแล้วนะเนี่ยเนี่ย หนุ่มกว่าเราสาวกว่าเราอีกมันไปแล้วมันไปแล้ว โอ้เราก็จะใกล้แล้วมันรีบทำความดีรีบทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิพุทโธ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  เกาะพุทโธไว้ อย่าไปเกาะอย่างอื่นเกาะอย่างอื่นมันเอาไปไม่ได้หรอก เหมือนพวกเรากำลังนั่งภาวนาเนี่ยฟังธรรมเดี๋ยวนี้ มีแต่ใจที่รู้ เวลาเราตายนี่ มันดับทุกอย่างนะ ร่างกายความรู้สึก มันจะค่อยๆดับไป ร่างกายขยับไม่ได้มันเย็นไปเรื่อยๆลมก็ดับไป ไฟก็ดับไปมันค่อยๆแข็งขึ้นมาแข็งขึ้นมาความคิดต่างๆมันก็ดับไปคิดไม่ออกเลยมันก็ดับไปแล้วแต่จิตดวงเดียว หลุดออกจากร่าง แล้วจิตดวงนี้ มันก็ไปตามเหตุตามปัจจัยที่เราเคยทำมา แต่จิตของเราเบิกบานทำความดีไว้ตลอด ไม่ต้องห่วง สุคติสุคติเป็นที่ไปมันไปเลยพุ่งเลย ทันทีเนี่ยมันจะหลวดแต่ถ้าหากว่าเราไม่เคยฝึกไม่เคยหัด จิตเศร้าหมองขุ่นมัว ดำมิดสนิท มันจะไปไหนล่ะ สุดท้ายก็ไปหาพระหลวงพ่อหลวงพ่อช่วยหน่อยนี่ฮะแผ่บุญให้เขาโอ้ย ไปดูลงไปเดี๋ยวมืดตื้อๆเลยจะไปแผ่ยังไงอ่ะ อยู่มุมไหนก็ยังไม่รู้ ไม่เหมือนคนที่มีบุญวาสนาเพ่งลงไปเดี๋ยวโหสง่ายิ้มแย้มแจ่มใส เนี่ยจิตของผู้นั้นนั่นผู้ตายไปเนี่ย บางทีก็อยู่ตรงนี้บ้างอยู่ตรงนั้นบ้างแล้วก็เออไม่ต้องไปห่วงแล้วปรากฏขึ้นมาโอ้ยสง่าผ่าเผยนี่ไอ้เพชรจินดาประดับประคองตัวสวยงาม นี่คนที่มีบุญนี่เทวดาเป็นเทวดาคนที่มีถือศีลเนี่ยสีขาวนวลสวยบางคนมาแสงสว่างจ้าก็มีแล้วเดินออกจากแสงสว่างก็มีนี่เห็นไหมล่ะจิตที่ฝึกได้เนี่ยนะ ที่พูดเนี่ยเพื่อจะให้เตือน แล้วเรามาวัดนะต้องมาให้คุ้มไม่ใช่มาวัดแล้วขาดทุนไม่เอาเอาไปพิจารณานะเอาพุทโธไว้ เอารับพรนะอุทิศบุญเนาะ เนี่ยการทำงานศาสนาเลยนะ ทำการทำงานศาสนาเนี่ยไม่ว่าพระไม่ว่าโยมนี่ ถ้าเรามีความจริงใจมีความตั้งใจ ถ้าไม่มีวิบากกรรมนี่มามาขวางนี่ ทุกอย่างสำเร็จนะ เนี่ยวิบากกรรมคืออะไรวิบากกรรมบางทีนี่ชัดก่อน ก็มี วิบากกรรมที่ชัดก่อนคือว่าเราไม่รู้ทำอะไรมา เวลาจะทำ ทำบุญทำทานหรือว่าสร้างบุญกุศลเรื่องต่างๆสร้างวัดสร้างวามันจะมีอะไรขัดตลอด นี่วิบากกรรมเนี่ย แต่ว่าถ้าเรามีความจริงใจ นะไม่มีความแอบแฝงทำไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีปัญหามันแก้ไขได้ทุกอย่างนั่นแหละ ทุกอย่างแต่ถ้าคนแอบแฝงนะมันจะวิบัติเลยเราสังเกตดูนะ ไม่ว่าพระไม่ว่าโยมเนี่ย ใครที่เอาศาสนามาคิด คิดแบบ คิดเล็กคิดน้อยเนี่ยเอาเปรียบศาสนาเนี่ย ทันทีเลยวิบัติเลย เออถ้าเป็นภาษาไทยเราไตของไตหาทันทีทันที ไม่ได้แช่งนะเห็นแก่ตานะ เนี่ยยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะเราเคยเห็น อันนี้ สมเด็จสังฆราชปัจจุบันนี่แหละเราให้อาตมาฟังเองเราไปกราบท่านท่านบอกว่ามีโยมคนหนึ่ง เป็นมัคคทายกวัด เขาสร้างกำแพงนะ มัคคทายกเนี่ย ก็บอกบุญเนาะคนก็มาทำบุญเยอะ แล้วที่นี่ตัวเองอ่ะ มาอาสาอยู่วัด ก็คิดว่าเออเงินก็ได้มาเยอะ ใช้ฉันหน่อยมันเป็นอะไรไปมันคิดเอาเองนะ พอก็ใช้ไปแล้วก็มันก็ลืม มันก็ลืมไป พอ ช่วงบั้นปลายชีวิตของเขาเนี่ย เขาป่วยเข้าโรงพยาบาล จะตายแล้วไม่ตายเลยจะฝันเห็นกำแพงจะมาทับแกตลอดก็จะ ผลัดกำแพงไว้โอ้กำแพงทับกำแพงทับ ที่นี่เมียก็เฝ้ากับลูกสาวก็คิดพ่อพ่อเป็นไรกำแพงกำแพงกำแพงอะไรไม่มีพอก็ตื่นขึ้นมาไม่มีกำแพงแต่เวลาจะตายเนี่ยหัวกำแพงจะทับแกตลอดแกก็เอ๊ะ แม่รู้จักทำยังไง เนี่ย นี่แหละแล้วก็สิ้นชีพเลย กำแพงทับตายเลย นี่นะแล้วคนอย่างนี้เนี่ยมันเป็นจริงๆนะแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งหลวงหลวงปู่วี่ หลวงปู่วี่เนี่ย ไปภาวนาที่วัดหนึ่ง กลางคืนก็มีหลวงพ่อองค์หนึ่งนะหามกำแพงหลวงพ่อเนี่ย หามทุ่งนาโอ้ยหนักโอ้ยหนัก อ้าวหลวงปู่วี่ก็กำหนดไปถามอ้าวหนักอย่างนอกเท่าเพราะว่าโอ้ยทุ่งนามันหนักทุ่งนามันหนัก หนักอะไรทุ่งนามันหนักหนักหลวงปู่วี่ก็รู้อ้าวมันเกี่ยวกับทุ่งนานี่ว่าตอนเช้าไปบิณฑบาต ก็ไปถามโยมที่อยู่ข้างแถวหน้าวัดเนี่ยว่าเฮ้ย ไอ้ ไอ้ทุ่งนานี่ของใครอ่ะไอ้ลูกสาวลูกสาวก็ พ่อก็เป็นพระลูกสาวก็เป็นโยมเนาะก็บอกว่าอ๋อ เนี่ย เราได้นิมิตนะ มีคนคนนึงอ่ะเป็นพระนะมาหาม ทุ่งนาไว้อ่ะงวหนักหนักบนอยู่นั่นอ่ะ ลูกสาวก็ร้องไห้เลยบอกโอ้ตายแล้ว เขาว่าชวนแต่งงานเนี่ยพ่อเขาเนี่ย เอาที่ดินของวัดเนี่ยที่ได้มาเนี่ยแล้วไม่บอกใครไปให้ลูกสาวไปทำหากิน แล้วตายแล้วเป็นบาปเป็นกรรมเนี่ย มาหามกรรมหามที่ดินวัดเนี่ย ที่นี่ก็ลูกสาวบอกต้องทำยังไงหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา ครอบครัวมานะมาทำบุญให้อุทิศบุญ เอ่ออุปโลกอุปโลกใช้หนี้สินใช้หนี้สินพระสงฆ์ใช้หนี้ใช้หนี้สงฆ์อ่ะ
ชำระหนี้สงฆ์
ชำระหนี้สงฆ์ เขาก็ตกใจโอ้โห ปัจจุบันไม่มีตังค์หรอกจะไปซื้อที่อย่างนี้แพงหลวงพ่อไม่ใช่อุปโลกจำนวนเงินที่เรามีเนี่ยแล้วแต่ แล้วบอกว่า ด้วยรู้เท่าไม่ถึงการพ่อที่เป็นพระสมัยก่อนเคยทำบาปตรงนี้ไว้ ปัจจุบันนี้ลูกสาวขอชดใช้หนี้สิน สงฆ์ให้ ขอให้พระสงฆ์ยกเอาสิกรรมเถอะแค่นั้นนะพอพระสาธุเด็ดป๊บกลางคืนมาขับใจหลวงพ่อวิหลวงปู่วิเลยบอกว่าโอ้โหสาธุมากลับจริงก็ป๊บไปเกิดมาทันทีเลย เนี่ย สำคัญนะไอ้คนที่ไม่รู้นี่ ที่ไปเกาะของกูของกูเนี่ยยังกับบางคนนะ ตายมันจะเป็นเปรตอ่ะก็ไม่รู้หลวงพ่อมาช่วยอ่ะ คิดว่าจะมายึดมาเกาะบ้า นี่แหละมันเตือนเตือนเตือนไว้นะเตือน อืม มีคนเคยถามเนาะเขาถามว่าหลวงพ่ออยู่ที่นี่สบายไหมหรืออยู่ที่ไหนสบายกว่า เราก็บอกว่า มันเคยสบายเหรอคิดดีๆดิชีวิตเราเคยสบายจริงหรือเปล่าถ้าจะอยู่ในท้องท้องแม่เนี่ย มันก็ต้องงออยู่ในท้องเก้าเดือนน่ะมันสบายเหรอแล้วสบายทำไมออกมาต้องร้องไห้ มันสบายไหมล่ะพอโตขึ้นมาเนี่ย สบายไหมพออยู่เมืองไทยแล้วก็บ่นไม่สบายพอมาที่นี่สบายเหรออายุของเรานี่หมดไปวันๆสบายเหรอเราต้องถามตรงนี้นะมันสบายจริงไหมมันต้องมีคำตอบแก่ตัวตัวเจ้าของความสบายคำว่าสบายสบายแบบไหนมันไม่เคยสบายเลยถ้าสบายนี่พระพุทธเจ้าเขาไม่บัญญัติหรอก ทุกอริยสัจจะความเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ทุกข์แปดประการนี่ ถ้ามันสบายนะ พระพุทธเจ้าเขาไม่อุบัติในโลกนี่มันไม่สบายแต่ว่าเราพออยู่ได้พออยู่ได้ พออยู่ได้ ต่อเมื่อเราดำรงในศีลในธรรมพออยู่ได้แต่ว่าสบายมันมันก็ไม่มันสบายแบบไหนนะนี่ปวดกระดุกกระดุกกระเดี่ยวนี่กอเยอะก็แปะตรงนี้มั่งแปะตรงโน้นมั่ง มันสบายที่ไหนอยู่ที่นี่ก็ปวดอีกแบบนึง อยู่ทางที่อากาศร้อนก็ปวดอีกแบบนึง มันไม่เหมือนกันน่ะ คำว่าร่างกายนี่มันเป็นทุกข์ก็อย่างนี้แหละ เกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครเว้น แต่คนเราก็อย่างว่าแหละจิตใจไม่มีที่พึ่ง ด้วยรู้เท่าไม่ถึงการบางครั้ง นี่เรื่องธรรมะและธรรมชาติ ที่เกี่ยวกับธรรมชาติเราไม่รู้ เราก็ไปเชื่อทางสื่อกินอันนี้เราจะอย่างนี้กินอันนั้นจะอย่างโน้นไปกันใหญ่สุดท้ายก็มีแต่วิ่งเต้นตามสื่อชีวิตก็หมดไปหมดไปวิ่งเต้นตามสื่อของจริงๆให้เราเห็นกันเนี่ยนะเราไม่มาคิดมาค้นมาคิดมาเตือนใจเจ้าของ ว่าเนี่ย แต่ก่อนผมเราก็ไม่งอกนี่ก็งอกขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ก่อนผมเราเนี่ยไม่ดับไม่ไม่ไม่ขาวหรือก็เป็นสีเทาก็ขาวไปเรื่อยๆผิวหนังก็หิวแห้งไปเรื่อยๆจะแต่งยังไงเวลาหลังออกมาก็เท่าเดิม มันจะสักเป็นความจริงเป็นอย่างนั้นน่ะร่างกายก็เสื่อมไปเรื่อยๆกำลังบัญชาก็หมดไปเรื่อยๆนี่คือความจริงไม่เที่ยง เราต้องมาเตือนตัวเองว่าเออ เรามีโอกาส ทำความดีรีบขวานขวายซะอย่าไป เหมือนบางคนเนี่ยอยู่บนเตียงแล้ว ใน ไอ ซี ยู ถึงจะเมื่อเออถ้าถ้ารู้นะผมจะเงี้ยถ้ารู้นะเนี่ยถ้ารู้รู้ทั้งรู้ แต่ไม่ทำ นี่เขาเรียกอยู่แบบประมาท เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตือนใจตัวเองตลอด อะไรที่ทำได้ก็รีบขวนขวาย ทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิ ขวนขวายซะสิ่งเหล่านี้นี่ นะเวลาจะทำก็รีบทำซะ อย่างเออนี่ ที่เราทำไปแล้วนี่ มีแต่นำมาเนี่ยพอใจไม่พอใจแค่นั้นแหละเหมือนเรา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 ดูแลลูกหลานเราเนี่ย แบบเดียวกันเนี่ย บางทีก็เอ้ยความไม่สบายใจเกิดขึ้นแต่ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่มีทางออกทำยังไงได้ นี่แหละสังคมมาเพียงงี้โลกมนุษย์มาเพียงงี้ เราถึงจะบอกว่าเออสบายไหมถามว่าสบายไหมมาพิจารณานะเออสบายสบายแบบไหนวะอันนี้คือเกิดที่ข้อคิด เนาะมาเตือนสติเจ้าของเตือนตัวเอง อย่าไปหลง ในโลกนี้ มันหลงสมมติแต่อยู่กับสมมตินะต้องอยู่นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่หลงก็ต้องตายก่อนสิเออ มันตายอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ต่อเมื่อยังมีชีวิตอยู่เราจะปฏิญาณตนให้รักษาศีล ให้ขยัน บำเพ็ญเนี่ยทำบุญทำทานเท่าที่เราทำได้เท่าอำนวย เวลาอำนวยคำสวดของเราที่จะไปทำอย่าไปเสียใจที่หลังภายหลังว่าโอ้ยน่าจะทำน่าจะทำน่าจะอย่างนี้นะคนเนี่ยเยอะ เรามาเจอนี่มาเสียใจที่หลัง เวลามาไม่รอคนหรอกเวลามันจะย้อนกลับไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือปัจจุบันนี่ทำไปก็ดีไปทำไปก็ดีไปคนไม่ทำก็ไม่เป็นไร ก็เรื่องของใครของมันเราก็ดูแล้วเออนี่กรรมใครกรรมมันเรื่องกรรมใครกรรมมันของใครของมัน เนี่ยคำว่าสบายไหมเอาไปพิจารณานะ ใจของเราทุกคนหัวใจในข้างในมีแต่ความคิดความคิดดีกับไม่ดีหรือว่าความ ไม่มีความคิดเฉยๆส่วนมากความคิดต่างๆมันจะเล่นไปทางดีก็ไม่ไม่ดีเนาะแล้วบางทีเรา เราติดกับความคิดเขาเรียกว่าอิจฉาริษยาฉาริษยาโอ้เป็นฟืนเป็นไฟเลย เห็นผัวตัวเองไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเห็นผู้หญิงคุยกับผัวเจ้าของเนี่ยโอ้เป็นฟืนเป็นไฟ จะฆ่าจะแกเอ๊มีอะไรหรือเปล่าคิดมาก ฟุ้งซ่านเพราะอะไร เพราะคนมันไม่มีศีลน่ะ มันก็คิดอย่างนี้ แต่ถ้าเรานี่จิตใจเรานี่มีความมั่นคงความอิจฉาริษยาอาจจะเกิดขึ้นแต่เราก็มีศีลมาคุมไว้เพราะเออไม่เป็นไร เพราะเรานี่ มีศีลห้า ประคองใจความคิดก็ธรรมดาความคิดคือความคิด เราอย่าไปติดกับความคิดตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันบั่นทอนจิตใจเราทำให้ในบางทีนี่ จากเรื่องเล็กๆน้อยๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่เลย ทะเลาะเบาะแว้ง เพราะอะไรคนเราถ้าเกิดความสงสัยในใจแล้วมันก็ย่อมปรุงแต่งไปเรื่อยๆยิ่งถ้าผัวหรือเมียไปทำงานโอทีนี่คิดมากเลยโอ้โหเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ กลับมาก็ไปดูดมเสื้อผ้ามั่งดูที่รถว่ามีมีขนยาวๆหรือเปล่าหรือว่าอะไรเนี่ยบ้าไปนี่ มันสงสัยคนเนี่ยไม่มีที่พึ่งทางใจก็อย่างนี้แหละไม่มีศีล ถ้าเรามีศีลเราก็มั่นในใจเลยเออไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นเห็นไหมล่ะศีลของพระพุทธเจ้านี่ศีลที่เราความดีรักษาไว้ รักษาใจตัวนี้ ใจก็ไม่ฟุ้งซ่านถึงแม้ใจจะคิดก็คิดเป็นธรรมดาก็คิดเออไม่เป็นไรแล้วเรารู้จักมีสติยับยั้งความคิดตัวนี้ความอิจฉานี่สำคัญนะสังคมของเราเนี่ยอยู่ในครอบครัว หรืออยู่ในสถานที่ทำงานก็ตามเห็นใครเห็นใครทำดีกว่าเราไม่ได้ โอ้ยไม่ได้มันเก่งกว่ากูได้ยังไงวะเอาแล้วจะฆ่าจะแกงแล้ว ค่อยแขวะค่อยปั่นมันไม่ดีความคิดอย่างนี้ไม่ดี ถ้าเรามีใจอย่างแบบนี้นะเห็นเพื่อน เออขึ้น ขึ้นยศ หรือว่าขึ้นตำแหน่งเราต้องดีใจกับเขา อนุโมทนายินดีกับเขา นี่จะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรมแต่คนที่ปมด้อยนี่เขาเรียกว่าปมด้อยจิตใจมีปมด้อยคอยอิจฉาเขา คอยแขวกทำลายเขาไม่ดี พระพุทธเจ้าบอกว่าความคิดอย่างนี้ความคิดไม่ดีชาตินี้ก็เป็นอย่างนี้ชาติหน้าก็ไปกันใหญ่เลย ก็คนเขามียศถาบรรดาศักดิ์ทำไมเราไม่มีก็เพราะอย่างนี้แหละ ก็เพราะความอิจฉาตัวนี้แหละ ทำไมเขามีบ้านมีสีสุเราไม่มีก็อิจฉานี่แหละตัวตัวทำลาย นี่ให้จำให้ได้เพราะฉะนั้นการเจริญภาวนาเนี่ยการบังคับจิตบังคับใจนี่บางทีเราก็คิดเออจะบังคับยังไงเนาะมันคิดคิดไปเลยก็คิดพุทโธที่ พุทโธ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  พุทโธนี่บังคับใจดีกว่าความคิดไม่ดีบังคับใจความคิดไม่ดีนี่อกุศลบังคับใจแล้วก็คิดแต่ไม่ดีมีแต่ฟืนมีแต่ไฟมาเผาเจ้าของมันดีเหรอ มันดีหรือเปล่าทำตัวเองดีหรือ มันสบายใจเหรอกลางคืนนอนไม่หลับนะตบหน้าผากกันพลิกซ้ายพลิกขวานอนไม่หลับหมั่นไส้นะมันคิดอย่างนี้ โมโหไม่พอใจอย่างนี้จะข้อจะเก่งเนี่ย นี่ตัวเองก็โง่เตียงก็ไม่จะมีปัญหาเลย แอร์ก็ไม่จะมีปัญหาอากาศไม่มีปัญหาปัญหาที่ใจเนี่ยเร่าร้อนสุดท้ายก็ไปโทษ โทษนี่โทษโน่นโทษอาหารมั่งโทษเสื้อผ้ามั่งโทษที่ทำงานมั่งคนนี่คนโน่นโทษไปทั่วหมด ใจเจ้าของมันเร่าร้อนจำไว้นะที่พูดเนี่ยเพื่อจะตักเตือนศรัทธาญาติโยมเนี่ย อาการจิตแบบนี้สภาพจิตแบบนี้เกิดกับทุกคนทุกเมื่อได้เพราะอะไรไม่ใช่พระอรหันต์ก็ต้องย่อมมีแต่ธรรมดาแต่ถ้าเรามีแล้วก็เออไม่ดีเว้ยหลวงพ่อเมื่อกี้พูดเกิดจริงๆเว้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอาแล้วเอาแล้วขึ้นมาด่าแล้วด่าในใจแล้วแล้วก็จะกบไว้กดพุทโธอัดเข้าไป จำไว้นะเอาพุทโธไว้อย่าไปเอาความคิดไม่ดีใส่ใจมันเป็นทุกข์เนาะ รับพรเนาะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะนิโทตินาเพตานังอุปกปติ อิจิตาปริตาตุมังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัญชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติกายโกภวะมิวะธนาสิเลสนิจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอธัมมวะทันติอายุวันโนสุขัง อาลายาสมิปเดเสกเปเตวาสปริตจติโย ศีลาวาเดตโมเจตวาสัญญาเตพระมจาริโน ยาดาตาเดวตาสุนตาสาดากินามาเดเส ตาปุจิตาปุจายันติมาริตามานยตินังตาโตนังอนุกัมปันติมาตาพุทธวรสังเทวตานุกัมปิโตโกโสสัตตปารานิปัสสติภวตุสาปมังคลังราคาตุสาปเดวตา สาปพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสาปมังคลังราคาตุสาปเดวตาสาปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต